เกมในวันนี้เป็นศึกดาร์บี้แมตช์และจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้เลยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด หวังว่าจะมีความสุขไปกับการรับชมฟุตบอลในนัดนี้ไปกับผมวายุและคุณเจทีเราจะอยู่กับคุณไปจนจบเกมครับ
Well, thank you. I think this is a brilliant atmosphere awaiting these players today. I can't wait for this one to start.
กับบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แม้จะต้องมาเจอกับทีมที่ใหญ่กว่ายังไงก็ต้องเล่นกันให้เต็มที่ครับ มาดูการจัดทัพกับเกมในวันนี้กันก่อนนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ลูคัส เกรนจอห์นสัน แล้วจังหวะนี้ก็ล้ำหน้าพลาดโอกาสทำประตูขึ้นนำไปเลยครับ
Oh, it was such a close call, but it looks as if the assistant got that one spot on.
รับบอลมาแล้ว ลุยเข้าไปจังหวะนี้ก็ถูกตัดบอลเอาไว้ครับ เจอราร์ดให้บอลไม่ดีครับโดนตัดไป เป็นลูกเตะมุมนะครับ หาจังหวะเปิดเข้ามาอยู่นะครับจ่ายบอลไปแล้วครับ
Yeah, it's all very easy on the eye, but I think they're just missing something a little more incisive now to complement some very good build-up play.
จังหวะนี้ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
Ah, that was just fractionally offside.
ได้บอล จังหวะนี้ไม่ล้ำหน้า มีโอกาสยิงแล้วครับ ผ่านบอลได้สวยมากครับ ยิง เรียบร้อยครับเรียบร้อยเป็นประตูไปแล้วครับ เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แข็งแกร่งมากครับเหมาะแล้วครับที่จะเป็นผู้ชนะ
I just thought he was alert and direct. There was no messing about. He was too quick for the keeper, and that's a fine finish.
ได้ประตูมาเร็วมากครับ
Oh, that's how you go about the start to a match. Pace, energy, and a real cutting edge. What a good, good opening.
ผู้ตัดสินชูใบเหลืองให้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังใจดีครับที่ไม่ให้ใบแดง ซึ่งจริงๆแล้วให้เลยก็ได้นะครับ ให้บอลมาที่ซัวเรส บอรินี แล้วจังหวะนี้ล้ำหน้ามีธงยกขึ้นมาแล้วครับ
He just needs to work on his timing and be a little more aware of his position.
ได้บอลแล้วครับ สิบห้านาทีแล้วนะครับ ได้โอกาส เลี้ยงบอลตัดเข้าใน เข้าไปแล้วครับเป็นประตู นำสองประตูแล้วก็น่าจะทำให้เล่นได้สบายมากขึ้นนะครับ ปล่อยให้ได้ดวลเดี่ยวตัวต่อตัวแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับท่าน
Well, although the keeper looked an imposing figure then, he remained totally unfazed and took the chance with great ease.
ตอนนี้ได้เพิ่มเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ
Yeah, we've seen it before that one nil can be a fragile scoreline, but now that they have that extra cushion, two should be enough.
จังหวะนี้ได้โอกาส ถูกฉกบอลไปเฉยเลยครับ นิ่งทีเดียวครับเล่มบอลจังหวะนี้ ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ ยังไปต่อได้นะครับ ได้บอลมาแล้วครับ จังหวะนี้ได้โอกาส ฟานเพอร์ซี่ และลูกนี้ชนเสาครับ แทงบอลให้ไป คาริก พาบอลลุยขึ้นไป จังหวะนี้ได้โอกาส ไปต่อไม่ได้ถูกตัดเอาบอลไปครับ เคลียร์ทิ้งไป บอลออกข้างไป เจอราร์ด ดูการผ่านบอลลูกนี้สิครับสวยจริงๆครับยิงเอาจนได้ครับ โอ้ดีใจเกอร์เลยนะครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกออฟไซด์ครับลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับ
His delight very short-lived. The referee's assistant did have his flag up. It might have been close, but it was correct.
ได้บอลมาแล้ว ชินจิคากาวะ โอ้เลี้ยงจี้เข้าไปครับ จังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ โดนแน่นอนครับใบเหลืองต่อไปก็ต้องเล่นแบบระวังให้มากขึ้นนะครับ ทีมแมนยูจะลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้นะครับ กดเลยครับ โอ้ใกล้เคียงจริงๆครับ
Well, when he struck that, he must have thought it was going in. Such are the margins of success and failure in this game. That was so close.
สเคอร์เทล ลูคัส หาโอกาสเปิดเข้ามาอยู่นะครับ แล้วเขาก็ยิง ผู้รักษาประตูยังช่วยเซฟไว้ได้ครับ
Oh, he's done ever so well there. That's a wonderful, wonderful save.
ดูการให้บอลลูกนี้สิครับคมจริงๆ เข้าบอลไม่ดีเสียฟาวล์ครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินชูใบเหลืองให้นะครับ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีครับที่ยังไม่โดนใบแดงก็ต้องระวังนะครับเพราะถ้าโดนอีกนี่ ก็ใบแดงแน่นอนครับ ฟานเพอร์ซี่ ทอมเคลฟเบอรี่ มีโอกาสสวนกลับแล้วนะครับ มีโอกาสแล้วครับ จังหวะนี้มีโอกาสครับและเรียบร้อย นำแล้วสามลูกครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะพอนะครับ
Look, that was a truly magical moment, and it was a privilege to sit here and witness it.
พยายามหาทางทำประตูอยู่นะครับ ตอนนี้ได้เพิ่มอีกลูกสกอร์ขยับห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับ ชินจิคากาวะ เป็นลูกทุ่ม ได้ทุ่มเข้ามา ทอมเคลฟเบอรี่ตัดบอลได้ดีครับได้บอลมาแล้ว จังหวะนี้เข้าบอลน่ากลัวมากครับ แบบนี้ไปบ่อยคนโดนก็แย่ครับเป็นใบเหลืองที่สองแล้วครับ โดนไล่ออกไปแบบนี้ก็ทำให้ทีมเล่นยากมากขึ้นแล้วครับ ทีมแมนยูจะลุ้นจากฟรีคิกจังหวะนี้นะครับ มีโอกาสสวนกลับแล้วครับ จังหวะนี้ลุยเข้ามาคนเดียวเลยนะครับ โอ้เลี้ยงจี้เข้าไปครับ จังหวะนี้ยิง โอ้ควรจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ
I think he's done very well to get into such a good position in front of goal, but he just couldn't put in the telling touch.
ชิปบอลข้ามไปให้ครับ ยิงครับบอลเข้าประตูไปแล้วครับได้กลับคืนมาลูกแล้วครับแน่นอนมากครับยิงได้คมจริงๆ
Well, they showed a real understanding linking up for that goal. It's a nightmare for the defence to try to deal with that.
ต้องกลับมาสู้กันใหม่อีกครั้งแล้วครับ ลากบอลพาเข้าไปตรงกลางเลยนะครับ ตัดเอาบอลมาได้ดีครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก พักสักครู่นะครับ
Well, halfway through the game and they're in absolute control of it now. I just wonder whether they look to try and treat the fans second half. They
ได้เวลาลุยกันต่อแล้วครับ เหลือให้ลุ้นกันอีก สี่สิบห้า นาที ได้โอกาสแล้วครับ นั่นเป็นไงล่ะ พวกเขานำห่างไปแล้วสามลูกครับ และไม่แน่นะครับ อาจจะได้เพิ่มอีกถ้าเล่นกันแบบนี้ จบไปอย่างไม่น่าเชื่อครับ สงสารก็แต่แนวรับครับ ที่ต้องมาเจอลูกแบบนี้
Well, the pass was so good, he didn't even have to control it. He could just hit it first time because it was perfectly weighted.
ตอนนี้พวกเขาสนุกกันใหญ่แล้วครับ นำไปถึงสามประตูทีเดียวเลยครับ เป็นลูกฟรีคิก ให้บอลมาที่ซัวเรส จังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ ง้างเท้ายิง ชกออกไปให้พ้นๆก่อนนะครับ
Oh, he did ever so well to create the chance all by himself. Looks like his control let him down at the vital moment, though.
ยิงไปแล้วครับ และได้อีกประตูแล้วครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วครับ ลุยส์ ซัวเรส เขาทำแฮตทริกสำเร็จจนได้ครับ
This is one of the best performances I've seen in a while. He's practically taken on this team single-handedly, and they don't know how to stop him.
แล้วตอนนี้เกมก็ตกเป็นของพวกเขาแล้วครับ โดนสกัดเอาไว้ครับ มีธงยกขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ ลุยส์ ซัวเรส มีโอกาสยิงแล้วครับ พาบอลกระชากหนีไปแล้วครับ ได้โอกาสยิงแล้วครับ ได้ประตูเพิ่มอีกลูกแล้วนะครับ
Oh!
พวกเขาเล่นกันในแบบแน่นอนมากครับ เป็นการจบสกอร์ที่เด็ดขาดมากครับ
Well, when you go one-on-one with the keeper, you can't afford any indecision, and that was decisive and clinical.
ตัดเอาบอลมาได้ครับ เคลียร์ทิ้งออกไป ส่งบอลได้ดีครับ ลูกนี้เข้าไปแล้วครับ โอ้ น่าเสียดายนะครับ ล้ำหน้าไปก่อนแล้ว ไม่ได้ประตูนะครับ ลูกนี้ ลูกนี้ไม่ได้นะครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกล้ำหน้า
Yeah, the referee hadn't spotted his assistant's raised flag. He has now, so he's ruled the goal out for offside.
รับบอลมาแล้ว ได้บอล ได้โอกาสสวนกลับแล้วนะครับ จังหวะนี้ได้โอกาส รูนี่ ต้องยิงกดให้ต่ำกว่านี้หน่อยนะครับ
The defence was made to look vulnerable there. They simply had no answer for that trickery.
มาที่แอคเกอร์ จะได้เป็นลูกทุ่ม ได้บอล และสาดบอลโด่งขึ้นไป บอรินี่ แมตช์นี้เขาก็ได้โชว์ทักษะของเพชรฆาตให้ได้เห็นกันแล้วนะครับ ให้มาที่เครปเบอรี่ ดูการให้บอลลูกนี้ครับ ให้บอลไปแล้วครับ จังหวะนี้ได้โอกาส กองหลังเชียงรายได้ดีครับ จังหวะนี้ล้ำหน้า ดาเนียลแอคเกอร์ สเตอร์ลิง บอลอยู่ที่เลว่า ดูจังหวะผ่านบอลลูกนี้สิครับ
That's just the sort of weak supply that frustrates teammates. They're waiting for something to attack, and then the ball doesn't make the journey.
เจอราร์ด ผู้รักษาประตูทำได้ดีครับจังหวะนี้
I think when you're in front of goal like that, you really should do better. That's a poor finish in the end. Well, the passing is not quite the problem. They just need better movement if they're going to drag this defence out of position.
ถูกตัดบอลเอาไว้ครับ ถูกตัดบอลไปครับได้โอกาสเอ้าเขายิง ลูกนี้ผู้รักษาประตูกินนิ่มครับ
Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive counter-attack, and it's hard to defend against that type of breakaway.
จะเล่นยังไงล่ะครับจังหวะนี้ รูนี่ได้บอลแล้วครับรูนี่ บอลหลุดเสาออกไปครับ สเตอร์ลิง ได้บอล จังหวะนี้ได้โอกาส ลากบอลหนีไปครับเออนั่นไงได้อีกลูกแล้วครับยิ่งเล่นไปยิ่งเล่นแบบ สบายใจเลยครับ
I wish I'd played with somebody like that. Just give him the ball and let him go on a run. What quality. Absolutely wonderful.
ก็ต้องรักษาสกอร์นี้เอาไว้ให้ดีแล้วครับ รูนี่ โดนยิงขนาดนี้แล้วยังป้องกันเอาไว้ได้อีกนะครับ
Look, we know they're behind and need something, but I just wonder whether they're getting a touch anxious with shooting from that kind of distance.
ยิงจังหวะนี้ก็ไม่ตรงประตูนะครับ
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away. Wasn't quite enough, though.
ไปที่แอคเกอร์ โคเซ่เอนริเก้ เหลือแค่เพียงห้านาทีครับ ลุยโซเลส จังหวะนี้มีโอกาสครับลุยโซเลส เอ้ายิง ต้องเคลียร์บอลออกไปให้พ้นอันตรายก่อนนะครับ ให้บอลมาที่ลูคัส ได้โอกาสจังหวะนี้ซัวเรส จังหวะนี้มีธงยกขึ้นมาแล้วล้ำหน้าไปครับจังหวะนี้ ลองจ่ายบอลทะลุกองหลัง ผู้กำกับเส้นยกธงขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ ลูคัส จังหวะนี้มีโอกาสครับ โยนบอลยาวขึ้นไป ไปที่คาริก ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ ผลจากการทำงานอย่างหนักกันมาโดยตลอด พวกเขาก็ได้รับรางวัลด้วยชัยชนะครับ ผมวายุและคุณเจทีพร้อมด้วยทีมงานภาคไทยต้องลาแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ